Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart. Too late, already on my.
จะยิ้มยังไงก่อน
ไม่ต้องทอน
อื้อหือ
สวยๆนะนี่
<laughs> เจนิดบอกหัวเราะเลย หมายความว่ายังไง เมย์มาไหว้ดิมายืนอยู่กับพวกขมแมวพุงมั่ง
ขออนุญาตขออนุญาตทูบประดอกค่ะ
ขออนุญาตมาเร็วๆมาเร็วสู้คนละดอก
นั่งตรงนั้นแหละ เอาไปถวายพระ อ่าน้ำน้ำมีขวดน้ำอันนึงเอาน้ำมาถวายพระ
ยังไม่มาหรอก เดี๋ยวต้องให้เสร็จครั้งนี้ก่อน
อันนี้เป็นที่ขวดน้ำใช่ใช่ใส่น้ำลูกเตรียมไว้เดี๋ยวเราเราเปิด
ไปดูโอ้
อย่าลืมพ่อสมชัยนะ
พ่อสมชัย
เดี๋ยวพอปุ๊บสมชัยเลยบนนะคะ
เขียนยังอะ
อธิษฐานด้วยช่วยค่ายตี ได้ด้วย
ให้ป้าเปรมขายที่ได้ทันที
อธิษฐานในใจด้วยให้ช่วย
ต้องต้องช่วยกันพ่อแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับ ค่ะเดี๋ยวกลับ อาราธนาพระรัตน
มัดมี
ยางกัน
อ๋อเขาจอ
โยธาก็มา
อ๋อเราก็นึกว่าใคร
ใครอะ
ญาติญาติญาติ
ต้องไปไหนเอาไปที่โบสถ์ไหม เอาไว้ข้างบนค่ะขออนุญาต ผู้ชาย ค่ะพี่ต้นพี่ต้นค่ะ
ไม่ไม่
วางข้างบนใช่ไหม อ่าวางข้างบนเตรียมไว้คุณลุงถวายนะ คุณลุงเตรียม มา
บ้าบ้าบ้า
วางเดี๋ยวเดี๋ยวให้
พ่อพ่อ
อ่ะ
ให้ย่า
ด้านหน้า
พ่อต้องมาทางนี้
ด้านหน้าเลย
พ่อพ่อมาทางนี้
พ่อทางนี้
ด้านนี้ครับ
เข้าได้เหรอบันไดข้ามได้เหรอ เป็น
ช่างภาพ
ช่างภาพลืมไหม
เอากล้อง
เอาไปช่างภาพนู่นนะ
ถ่ายติดเจ้าพิธีด้วย
เป็นจังอ่ะ
ไหวข้างบนนั่นน่ะอาจารย์
โอ้โอ้โอ้
ระวังนะ จะลื่นไหม
อ่าช่างภาพช่างภาพ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเดี๋ยว
แล้ว
ไปไหน
เมย์แล้วโกรธที่ว่าโกรธกระดูกก็เป็นของใครอ่ะ
มีหมาด้วย
สาธุ
กล่าวนะคะอาจารย์ พระอาจารย์กล่าวนะคะ
ถวายสังฆทานมาตรการ
อ่ากล่าว กล่าวนะคะ
อ๋อเราต้องนั่ง
ตามที่ต้นนะคะ
เอาตามโมพร้อมกันนะ
ค่ะ
นะโมสามเที่ยว
เสียงดังฟังชัด
ธูปเทียนอาจารย์ธูปเทียน
ดอกไม้
ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหลังจากนั้นก่อน
พ่อแมสล่วงค่ะ แมสล่วงค่ะ
กวดน้ำ
คนไม่ให้ก็ไม่รวย เจอดอกเดียว
เขาไม่เอาจุดใหม่
ให้พวกคนกำลังจะรวย
เราหมดทางรวยป้าป้าสีบอกเราหมดทางรวย
หมดทางรวยแล้วนั่งรอ
รอรับคนอื่นรวย
ให้คนทำงานกลับไปรวย
เสียความสอนไว้ก่อนตา เจ้าจงพับถุงขายไว้ซื้อกิน กอดลูกน้ำตาไหลริน แววยินลูกน้อยร้องจา เจ้ายังไม่เข้าใจหรอกนะว่าพ่อโดนมาตรายี่สิบ
เอานั่งพักก่อนนิดนึงนะครับ รอบละนิดพอ รอบละนิด
ทีนี้ไปเลย เหลือเลย
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอบนก่อนตัดใจรำลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเอ๋ย ใหญ่ละมา ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจไม่รัก มอบแด่ใครสักคน หมดเจ้าของหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงกอดแนบเพียงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเอ๋ย ใหญ่ละมา ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจไม่รัก มอบแด่ใครสักคน หมดเจ้าของหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงกอดแนบเพียงนิรันดร์ มั่นใจรักจริงฉันจะย มอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
ฮัลโหล
ศึกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก และความที่ชั่ววันและคืนพรุ่งนี้ กลิ่นดอกไม้ รันจวนยอดยวน ยวนยี สุดที่จะพัน งาม เพื่อนแท้
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน พี่เองดำเหมือนตอมอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยช่อใบเดียวรักษาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวไฟสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ต่อต่อต่อ